หนึ่งทีมเนี่ยอาจจะขอ ผู้ติดตามเนี่ยอาจจะไม่เกิน2คน
จ้ะ
เพราะว่าบ้านเจนนี่มันใหญ่ก็จริงแต่มันไป3ชั้นไงมันแบบซอยแยกอะ ซึ่งห้องเนี้ยมันเล็ก
อืม
พอมันคนเยอะมันก็เสียงดังมันก็รบกวนพี่ๆที่เขากำลังขายของกันอยู่
เล็ก จ้ะ
ทั้งโทรศัพท์หรือว่าอย่างเงี้ยมันไม่มีสมาธิแต่ยกเว้นแม่อ้ำนะแม่อ้ำพามาได้เป็นพันคนเลยก็ได้
จ้ะ มึงเริ่มเลยเหรอมึงเริ่มตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยเหรอ
เข้าใจกันไหมคะ
จ้ะ
แล้วก็พี่ๆดาราที่ยังไม่ได้ confirm คิวหรือว่าไม่ใช่พี่ๆที่เจนนี่โพสเนี่ย อย่าเพิ่งเข้ามาเลยค่ะพี่ๆเพราะว่าพี่ๆจะเหนื่อยเปล่าๆมันไม่มีการแบบดูแล support แล้วก็มันไม่ปลอดภัยด้วยเพราะตอนนี้มันเริ่มมีคนแฝง
เออ
เข้ามาแบบเยอะมากคือการหาผลประโยชน์จากพวกเรามันเป็นเรื่องที่ดีแต่มันต้องอยู่ภายใต้อะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่า
จ้ะ
ใช้คำว่ามารยาทมันจะดูแรง มันจะมี space ความเหมาะสมของมัน
จ้ะ
ที่มันไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไปเหมือนเมื่อวานเนี่ยอยู่ๆเดินเข้ามาปุ๊บถ่ายถ่ายถ่ายถามสรุปมากับแบรนด์ไหนไม่รู้
อืม อืมจริงอันนี้เรื่องจริงค่ะ
แต่ว่ามีการแอบอ้างที่ security ว่าสนิทคนนั้นสนิทคนนี้ อันนี้คือไม่ได้ ทุกอย่างมันมีความเหมาะสมของมัน
จ้ะ
นะคะอย่างที่เจนนี่บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยถ้าเห็นเจนนี่เครียดๆเนี่ยเรากดดัน เราต้องแบบโอ้โหโอ้โหแล้วก็เมื่อคืนคือ
อืม
พูดตรงๆว่ามันมีอะไรเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างนะคะแต่มันก็ยอดขายเราปังนะเมื่อคืน
เออ
นะคะหนูแบบว่าดีใจแล้วก็คือจริงๆพวกเราเป็นคนบ้าดาราอยู่แล้วเราอยากเจอทุกท่านแต่ว่าพอมันไม่มีการวางแผนจัดการหรือ
อืม
manage ดูทรงแล้วเดี๋ยวมันจะดราม่าหนักกว่าเดิมแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีพี่ๆนะก็คือแบบ
ค่ะ
ได้รับผลกระทบจากการมาไลฟ์ในเรื่องชื่อเสียงบ้างในบางส่วนซึ่งเจนนี่อยากให้ทุกคนแบบว่าแค่ตักเตือนก็พอค่ะเจนนี่เชื่อว่าพี่ๆเขามีวุฒิภาวะสูงพอแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพในการที่จะปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่ดูแบบว่าไม่ถูกใจคนดู
อืม จ้ะ จ้ะ
นะคะแล้วก็อีกหนึ่งกรณีเหล่าก็คือเหมือนเมื่อวานพอสินค้าแป้งแบรนด์นี้ขึ้นทุกคนมาดันเม้นแป้งแบรนด์อื่นอย่างเงี้ยอันนี้เจนนี่ขออนุญาตบล็อก เพราะมันทำให้ลูกค้าที่กำลังได้ซีนอ่ะเขารู้สึกนอย
อ่า อืมอันนี้
กับสิ่งที่เกิดขึ้น
จ้ะ
แล้วก็อีกกรณีก็คือ เวลามันเกิดอะไรที่มันไม่โอเคอ่ะ ทุกคนเม้นบอกเจนนี่ได้ถ้าเจนนี่ทำแบบเนี้ย ให้ทุกคนหยุดหน่อย
อืม
เดี๋ยวเจนนี่แบบ
พยายามเนาะพยายามเคลียร์พยายามหาทางออกนะคะ
เคลียร์พยายามหาทางออก เพราะว่าพอมันมีเดี๋ยวเจนนี่กลัวเขาอึดอัด
เออ
เจนนี่ไม่อยากให้ใครอึดอัดแล้วเจนนี่บอกแล้วว่าที่นี่มันคือตลาดทุกคนบอกว่าทำไมเสียงดงเสียงดังเหมือนตลาดอยากให้ทุกคนคิดว่าที่นี่คือตลาดเรามีแม่ค้าหลากหลายรูปแบบ
จ้ะ
นะคะแต่แม่ค้าที่เราเอามาเสิร์ฟทุกคนวันนี้เชื่อว่าทุกคนเคยเห็นหน้าเห็นตาแล้วก็ มีความสุขที่ได้เห็น
มีความสุขได้เห็นไม่เท่าไหร่ได้ของดีแล้วก็ราคาที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ใช่ ถูกต้องแล้วก็อย่าลืมว่าคนเราไม่เหมือนกัน
จ้ะ
สไตล์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน
จ้ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นเจนนี่บอกแล้วว่าอยากให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วก็อยากให้มัน enjoy
อย่าใช
ถูกเหมือน่เนี่ยพวกเราไลฟ์สองคนทุกคนก็เห็นแล้วว่าเราสองคนนิสัยยังไง เพราะว่าอยู่ด้วยกันวันละ12 ชั่วโมงอ่ะซึมซับแน่นอน
ค่ะ
ต่อให้ปลอมก็ปลอมได้แค่2 ชั่วโมงแรกมึงว่าปะ
เรื่องจริงนะ
นะคะ แล้วก็ต่อไปนี้เราก็จะประหยัด energy
ใช่
เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน เพราะว่าหลังเที่ยงคืนเนี่ยเหมือนเมื่อคืนน้องธัญญาพี่หนูเล็กเนี่ยเขาได้ยอดกันคนละ
อ่ะ
90,000 กับแสน
อืม
ก็เลยแบบไม่เอาค่าตัวไม่เอาค่าจ้าง แล้วเราเหนื่อยน้องเหนื่อยเจนนี่หลับค่ะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
เออเห็นไหม
เราต้องบูสต์หน่อย
ใช่
นะคะ
แล้วก็ต่อไปนี้นะคะจะไม่มีคำว่าบูมใช้ทุกวันแล้วนะคะจะเป็นบูมใช้บางวันนะคะ <laughs> เข้าใจตรงกันนะคะ
ใช่แล้วก็เมื่อคืนก็คือบอสก็ไม่ได้ขึ้น เพราะว่าคิวหน้างานคือชนแบบปุ้งปังปุ้งปังแล้ว
เอา มัน
บางทีคือแบบ นั่งกันอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
เนาะ
คือ เนาะมันแบบไม่
แต่ว่าเราก็พอมันเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ยก็มีการคุยกันทันทีเลยนะคะก็ขอบคุณที่เข้าใจเนาะขอบคุณที่ทุกคนเข้าใจพวกเรานะคะ
ก็ยินดีต้อนรับทุกคน
แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคน
แต่ว่าพวกเราแบบดีใจที่พี่ๆมานะคะแต่ว่าพี่ๆแบบ
ใช่
คือหนูอ่ะ อยากดูแลให้ดีที่สุด
จริงเวลาใครมาบ้านเราเนาะมึงเนาะเวลาพี่ๆมาบ้านมึงอย่างเงี้ยอ่ะมึงก็อยากเอาน้ำไปให้เขามึงอยากอะไรเงี้ยแต่มันทำไม่ได้ไงมึงก็อยากดูแลอยากหากข้าวหาน้ำให้อะไรเงี้ย
ถูกแต่อันเนี้ยเราตอนนี้เราคืน12ท่าน และเราก็มีการวางมาแล้วว่าใครจะมากี่โมงแต่ว่ารบกวนพี่ๆมาก่อนเวลาเพราะว่า
เออ เออ มาอ่านกฎ
มาอ่านกฎการไลฟ์ก่อน
<laughs> วอนพี่ดาราแม่ดาราทุกท่านนะครับ
เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ
เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วบูมเจนนี่เตรียมกฎของ TikTok
ใช่ค่ะ
I love TikTok
ว่า อะไรพูดได้และพูดไม่ได้
อะไรพูดไม่ได้นะคะก่อนที่บูมสองคนจะส่งให้พี่ๆบูมสองคนได้เข้าห้องเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ได้มีการอ่านกฎ TikTok I love TikTok เรียบร้อยแล้วนะคะ
แก้วเอาเข้าไม่ได้
แก้วเอาเข้าไม่ได้ขอบคุณที่เตือนเรานะแต่เรายังดื้อไงเราคิดว่า
แล้วก็ ไม่ต้องขอความเห็นใจเวลาขายของอ่ะ
อ่ะถูก ไม่ต้อง อย่างงี้ไม่ได้
หนูไม่มีตังค์ไงก็หนูแล้วพี่กดเถอะ
เกิดเถอะอ่ะไม่ได้แล้วนะคะไม่ได้
ไม่ได้อันนี้เขามองว่ามันเป็นการ ไม่ขายสินค้าโดยตรง
อันนี้คือไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็อะไรอีกนะหลักๆ
อันนี้พอดีเมื่อคืนแม่ย่านางสะกิดมานะคะ ก็เลยแบบ ก็เลยต้องมาคุยกันหน่อย
นะคะเมื่อคืนทั้งแม่ยานางเจ้าที่นะคะสะกิดมานะคะก็เลยต้องคุยกันก่อนนะคะในเรื่องของกฎเกณฑ์นะคะ
เขาบอกว่าอย่าเพิ่มเวลาให้ อ๋อโอเค งั้นต่อไปนี้10 นาทีคือ10 นาทีอ๋อถ้าสินค้า2ตัวเราให้10นาทีสำหรับพี่ๆดาราเอาไปเนี่ย
10 นาที จริง
ไม่เกิน4ตัว10นาทีของพี่ๆดารา
ฮะ ของพี่ดาราใช่ไหม
แต่ว่า4ตัวนี้เราคิด4 skill แล้วนะ ก็คือเราได้มาแล้ว200,000นะ นะ
CSKU เอาไม่มาคนเดียวไหม
รอแป๊บนึงมันน้ำท่วมบางจุด
เออจอยอุ้ยเห็นไหมล่ะกินข้าวยังกินข้าวไหม
ได้เลย
แล้วก็10นาทีก็คือ10นาทีแล้วก็จัดโปรรบกวนทุกแบรนด์นะคะทำราคาไว้เลย
อืม
เดี๋ยวขึ้นปุ๊บก็ไม่ต้องมาปรับราคาแล้ว
ประวัติราคาละ
พอขึ้นปุ๊บจับเวลาขายเองเลย
เอาอย่างนี้แบบเอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราบูมเจนยิวเนี่ยจะไปต่อราคาหลังบ้านให้ก่อนเรียบร้อยละเอาให้รู้สึกว่าทุกคนคุ้มอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ ไม่แต่เอางี้ดีกว่ามึง
ยังไง
เขาทำมาเองเลยขอราคาที่ถูกที่สุดแต่ถ้าสมมติเราไปครึ่งทางแล้วเราเห็นว่าไม่แมสอ่ะ
เออ
เราขอหยุดเวลาแล้วขอราคาอีกนิดนึงเพื่อให้เขาแมสและประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน
ขอโทร เอายังไงก็ได้ เพื่อให้เขาโอเคงั้นเข้าใจ
แต่ถ้าแบรนด์ไหนบอกว่าคุณเจนนี่คะ ไม่ต้องต่อแล้วนะคะแจ้งได้เลย
อ่ะ แจ้งได้เลยนะคะ
เท่าไหร่เท่านั้น
อืม
นะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเริ่มช้าแล้วและทีเนี้ย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราคนดูหลักหมื่นอะถ้าแบรนด์ไหนขายไม่ดีเราจะช่วยดันแต่ตอนนี้พอคนดูหลักแสนเรามองว่าบางทีเราไม่ต้องขนาดแล้วก็ได้
อ่า
<laughs> เพราะว่า engagement ที่ได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วแล้วก็พอช่วยดันกันมากๆมันกลายเป็นว่าถ้าดันทุกแบรนด์ทุกแบรนด์ทุกแบรนด์เนี่ยมันจะเหนื่อยจะล้าแล้วมันจะเหนื่อยกันมากๆนะคะบูมใช้บางวันค่ะใช่
อืม ค่ะ บูมใช้บางวันนะคะทุกคนบูมใช้บางวันนะคะ
พอดี
ทุกคนบูมใช้บางวันนะคะ
เมื่อคืนมีแม่ยานางสะกิดไว้มาเมื่อคืน
แม่ยานางสกิดบูมมาแล้วนะคะถ้าบูมใช้ทุกวันต้องรวมตังกันไป
บูมก็จะได้กินโอเลี้ยงทุกวัน
ได้รวมตังกันไป ซื้อโอเลี้ยงให้บูมนะคะกับข้าวผัดนะคะ
สวัสดี 175,000 คนดูค่ะ
เย
คิว้แรกวันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคนที่
ยังไง
energy เลิศสุดตั้งแต่ทำกันมาก็คือพี่เชียร์ที่คำพรเมื่อคืนเจนนี่รู้สึกเสียดายที่พี่เชียร์ขึ้นทีหลัง
สุดๆใช่ เออ
อยากให้ทุกคนได้เห็นอยากให้ทุกคนได้ดูความมืออาชีพของการทำงาน
ถูก
ของบุคคล
จ้ะ
อัตลักษณ์
โอ้ my god
ท่านนี้
นะเออ
นะคะ
แล้วก็วันนี้นะคะเราพยายามเปลี่ยนนะเรามีทั้งแบบสินค้าอุปโภคบริโภคเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะพวกเครื่องนอน
สลับอาหารเสริม
สำหรับอาหารเสริม
เพราะเกรงว่าเมื่อคืนมีพี่ๆแฟนคลับเราบางท่านกดกาแฟไปประมาณ15แบรนด์
<laughs>
15แบรนด์กินกันตาค้างกันเลยทีเดียว
กินกันตาค้างเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเรา
นะคะ พี่อ้ำมาไหมมาค่ะทุกคนงดถามเวลาว่าใครมากี่โมงเพราะเราอยากให้คุณอยู่กับไลฟ์เราเราจะล่อซื้อพวกคุณ
มาค่ะ
เราจะไม่บอกว่าใครจะขึ้นตอนไหนทันคือทันไม่ทันก็แล้วแต่
<laughs> เออ ไอ้
แต่บอกเลยว่าวันนี้เซอร์ไพรส์หนักมากๆนะคะเราจะล่อซื้อพวกคุณเราจะไม่ปิดบังปกปิดนะคะเลยข่าวว่าตอนนี้กินไฟเบอร์นั่งดูไลฟ์กันในห้องน้ำกันเป็นแถวแล้วเพราะว่ากดกันไปเยอะเกิน
นะคะ สุดๆนะคะ <laughs> แต่มึงต้องเข้าใจก่อนมึงเข้าใจไหมว่า เราเอาสินค้าแต่ละแบรนด์มาเป็นแบรนด์ที่คนรู้จักแล้วพอมันได้ราคาเนี้ยมึงเป็นกูกูก็กด มึงเข้าใจไหมเป็นกูกูก็กดวะอย่างเงี้ยเออ นะ
อดหลับอดนอน สิ้นเดือนนี้มีบางคนบอกว่าจะข่มใจตัวเองไม่เข้าไลฟ์เจนนี่เพราะว่า
<laughs>
กลัวเงินเดือนหมดแต่คุณไม่เข้าไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่เราอยู่ไม่ว่าจะเป็นหลิงออม
ว้าย ว้ายมึงอย่างนั้นเลยเหรอ
ที่สุด
โอ้ my god
ก็แล้วแต่ใครจะแบบ
เออเออเออ
ข่มใจไม่มาก็ได้
เออ
ไม่ได้ว่าอะไร
โอ้ย
แล้วแต่แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นหลิงออม
ว้าย
อิงฟ้า
ว้าย
ชาลอต
ว้าย โอ้
ก็แล้วแต่นะคะ
ย
แล้วแต่เลยว่า คุณจะนอนเศร้าเหงา ซึมเศร้าอยู่คนเดียว เก็บใจไม่ดูไลฟ์พวกเราก็แล้วแต่เงินเดือนคุณออก
เออนะครับ
วันที่ 30 เที่ยงคืน
เออ
คุณต้องโอนให้พวกเราภายในเที่ยงวัน เพราะสิ้นเดือนนะคะ เดี๋ยวเราเช็คเลยบริษัทใหญ่ๆเงินเดือนออกวันไหน เราจะเอาคนที่ดังมากๆมาอยู่ในวันนั้น
อ่ะ เออ
ล่าสุดลูกค้าทักมาว่าพระแม่เจนนี่ตอบทีค่ะ
นะครับ พระแม่เจนนี่โอ้พระแม่เจนนี่ตอบทีเถอะ
พ่อแม่เจนนี่ เออเลิศเลิศนะคะ
นะคะ
วงบัสต้องมา เอ้ย
ว้าย
อย่าพูด
ไม่มีค่ะ ไม่มี
อย่าให้เขารู้ว่าเราตื่นเต้น
ใช่ นะ
ตาอู่ออฟโรดต้องมาเหรอ
สำหรับ พี่ต้าอู่เนี่ย กิ้งเดียว
เออ
เพราะว่าเขาไม่เคยรับสาย ว่าโทรกิ้งเดียวพอเดี๋ยวรบกวนเขาเกินไป กดทุกวันเก็บเงินจะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ขอให้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นปรากฏการณ์ของเรามันทำให้ทุกคนมีความหิวเงินปัญญาโท